คุณผู้ชมอากาศหนาวเย็นไหมคะ อุณหภูมิลดลงนะคะ เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยานั้นก็รายงานว่าวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา ตอนนี้รายงานว่าภาคเหนือ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศา ส่วนอีสาน
ครับ
สิบเอ็ดถึงสิบหก องศา วันก่อนเนี่ยค่ะที่บุรีรัมย์อุณหภูมิไปที่ สิบเจ็ด องศา ทำให้มีผู้เสียชีวิต กลายเป็นว่าเส้นหนาวแรกของปีแล้วนะคะ เป็นคุณตาวัย แปดสิบสี่ ปีค่ะ เพราะว่าออกไปรับลมอยู่ตรงบริเวณด้านนอกจะไปผิงไฟ กลายเป็นว่านอนแข็งเสียชีวิตอยู่กับเก้าอี้แบบนี้ ชื่อว่าคุณตาน้อยระเมียดดีนะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านตะโก อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ตอนที่เสียชีวิตเองเนี่ยอยู่ที่พลาสติก เอ่อ เก้าอี้พลาสติกสีขาวนะคะ ใส่กางเกงขาสั้น เสื้อยืดแขนยาว หมวกผ้ายืด แล้วก็สวมเสื้อกันหนาวนะคะ แต่ว่าน่าจะเสียชีวิตจากลมแรงด้วย อากาศหนาวเย็นด้วยน่าจะช็อกอะนะคะ ภรรยาของผู้เสียชีวิต คุณยายพาระเมียดดีเล่าให้ฟังบอกว่าอยู่กันสองคนสามีภรรยาส่วนลูกๆก็ไปทำงานต่างจังหวัด ปกติแล้วเนี่ยคุณตาจะมาออกนั่งตากแดดตอนเช้าเพื่อคลายความหนาวเป็นประจำ แล้วเช้าของเมื่อวานเนี่ยค่ะ อากาศหนาวกว่าปกติ ก็เลยไปผิงไฟ ต่อมาเห็นว่าเออก็นั่งตากแดดตรงนั้นไม่เป็นไรก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็เลยไปบอกนะ บอกว่าเดี๋ยวจะไปดูวัวออกลูกหน่อย กลับมาพบว่าตอนนั้นไม่ไหวไม่ติงแล้วคุณผู้ชมนิ่งตัวแข็งเสียชีวิตอยู่ตรงเก้าอี้แบบนี้แล้วสาเหตุคาดว่าน่าจะอากาศหนาวจัดเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะคะฟังหน่อยค่ะภรรยา
ครับ
เย็นยายก็ก่อไฟให้แกพิง
คือ คือผิงไฟ
แกก็ยังจ้ะแกก็ยังเดินดีๆอยู่
อืม คาดว่าอากาศหนาวใช่ไหม?
จ้ะแกเคยมานั่งทุกวันทุกวันอย่างนี้แหละ
แล้ว ย ยายมันมาเจอยังไง? คือ
ก็ว่าจะไปดูวัวออกลูก
อืม
มามามาบอกว่าให้อยู่บ้านเนอะยายจะไปดูวัวออกลูกทีนี้ก็มามาปลุกเลยแข็งไปแล้ว
นี่แหละค่ะ นี่คุณยายนะคะ ที่เป็นภรรยาของคุณตาที่เสียชีวิตนะคะ ในขณะที่เพื่อนบ้านบอกว่าอากาศมันหนาวเย็นผิดปกติจริงๆ
ครับ
ตัวเขาเองยังต้องใส่เสื้อถึงสามชั้นนะคะ ส่วนตัวก็เชื่อว่าคุณตาเนี่ยน่าจะหนาวแล้วก็ช็อกนะคะ
อืม
จนเสียชีวิตเพราะว่าที่ผ่านมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร แล้วก็มาเสียชีวิตแบบนี้เนี่ยค่ะ
ครับ
กลายเป็น
อ่า นี่นะครับ
หนาวนี้นะมีผู้เสียชีวิตแล้ว
โอ้
ค่ะ
คือถ้ามานอนนอกบ้านอย่างนี้คิดว่ามาผิงไฟเนี่ยก็ต้องมีอุปกรณ์กันหนาวให้เพียงพอนะคะ
ครับ
เท่านี้อาจจะไม่พอจริงๆ
อ่า
เพราะว่าพอนอนนอนไปเนี่ยไฟมันก็มอดลงไปด้วย
ลมมันแรงด้วยนะคะ
ครับ ก็
เออ
ช่วงหน้าหนาวนี่เขาก็เตือนนะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของสภาพร่างกายอากาศหนาวนะครับ บางคนเนี่ยหนาวช็อกตาย
อืม
บางคนเนี่ยพออากาศหนาวไปก่อไฟ แล้วก็บางทีอาจจะเกิดอุบัติเหตุเป็นลมเนี่ยล้มลงไปในกองไฟเสียชีวิต
ใช่ ค่ะ
เคยมี
นะฮะ
ก็มี
เคยมี
ก็มีหรือบางคนเนี่ยสูดสูดดมไอ้ควันไฟเข้าไปเยอะ
อืม
ค่ะ
จนกระทั่งหมดสติเสียชีวิตก็
อืม
มีคนยกเอาเตาอั้งโล่เข้าไปวาง
มี ครับ
ไปไว้ในบ้าน
ในห้อง
อันนี้ไม่ได้เลย
อ่า นี่นะครับ
อันตรายเหลือเกินนอกเหนือคุณผู้ชมที่บึงกาฬนี่ก็ยังหนุ่มแน่นยังถือว่าเป็นวัยฉกรรจ์ได้อยู่นะคะอายุ
ค่ะ
สี่สิบสี่ ปีค่ะคุณพ่อที่นอนอยู่กับลูกสาววัยเก้าขวบก็จากไปในช่วงกลางดึกตอนที่นอนห่มผ้าอยู่กับลูกสาวแต่ว่ามีผ้าห่มผืนเดียวเท่านั้นเองตื่นเช้ามาลูกสาวเนี่ยดูสิคะคุณผู้ชมกุมมือคุณพ่อไว้อะ
โถ
ร้องไห้ฟุบตัวอยู่ข้างพ่อเพราะว่าคุณแม่ก็เพิ่งจะเสียชีวิตจากไปแล้วน้องเพิ่งจะย้ายมาอยู่กับพ่อ อยู่ได้แป๊บเดียวพ่อก็มาจากไปอย่างนี้อีกนะคะนี่คือภายในอู่ซ่อมรถยนต์ส่วนออฟฟิศด้านในนะคะที่พบผู้เสียชีวิตก็คือนายสุทธิรักษ์ สติภาอายุ สี่สิบสี่ ปีช่างซ่อมประจำอู่มีผ้าห่มบางๆห่มตัวแค่ผืนเดียวไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายเลยนะคะลูกสาวเนี่ยเก้าขวบร้องไห้อย่างน่าเวทนากอดศพกุมมือพ่ออยู่ไม่ห่างน้องก็บอกแต่ว่านอนอยู่กับพ่อทั้งคืนห่มผ้ากันคนละผืนทุกวันเนี่ยคุณพ่อจะตื่นก่อนตื่นเช้าไปทำงานเมื่อวานนี้น้องก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมพ่อตื่นสายจัง
อืม
ทำไมพ่อยังนอนอยู่น้องก็ไปเขย่าตัวพ่อกุมมือพ่อแต่พ่อก็ไม่ยอมลุกขึ้นมาก็ได้แต่นั่งกุมมือเขย่าตัวพ่ออยู่อย่างนั้นเพราะไม่รู้ว่าพ่อเป็นอะไรน้องบอกว่าคิดว่าพ่อคงจะเหนื่อยมากถึงได้ไม่ยอมลุกขึ้น
ครับ
จนมีผู้ใหญ่มาเจอถึงได้พบว่าคุณสุทธิรักษ์เสียชีวิตแล้วนะคะเจ้าของอู่ก็คือคุณกนกวรรณรัตโนสดเป็นนายจ้างเนี่ยบอกว่ามีความรักใคร่ผูกพันกับคุณสุทธิรักษ์ซึ่งเป็นช่างซ่อมประจำอู่มานานกว่าสิบปีเนี่ยผูกพันกันเหมือนญาติเพราะว่าคุณสุทธิรักษ์ก็เป็นคนนิสัยดีไม่เกเรรักลูกมีความรับผิดชอบในหน้าที่ขยันทำงาน เรื่องเศร้าก็คือว่า ภรรยาของคุณสุทธิรักษ์เนี่ยทำงานอยู่ที่อู่สาขาชลบุรีเสียชีวิตจากไปเมื่อสองเดือนก่อนเพราะว่ากินยาเกินขนาดก็เลยทำให้ลูกสาววัยเก้าขวบต้องย้ายจากชลบุรีคือเดิมอยู่กับแม่นะคะก็มาอยู่กับคุณพ่อคุณสุทธิรักษ์ที่สาขาที่บึงกาฬแห่งนี้ แล้วก็ต้องมาเจอกับเหตุการณ์สูญเสียบุพการีอีกครั้งหนึ่งถามว่าคุณสุทธิรักษ์มีโรคประจำตัวอะไรไหมไม่มีนะคะนายจ้างบอกว่าเห็นก่อนกินข้าวเย็นทุกวันดื่มเบียร์หนึ่งขวดสามทุ่มก็แยกย้ายกันนอน
ครับ
คืนก่อนที่จะเสียชีวิตยังบอกอยู่เลยว่าหยิบผ้าห่มมาห่มด้วยนะคือผ้าห่มมีอยู่หลายผืนแต่ว่าก็ห่มอยู่เพียงผืนเดียวเท่านั้นคือตอนกลางคืนที่บึงกาฬอุณหภูมิเหลือประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศาเซลเซียสเท่านั้นค่ะก่อนจากกันคืนนั้นเนี่ยยังบอกนายจ้างอยู่เลยว่าขอนอนตื่นสายหน่อยนะเพราะว่าเป็นวันหยุดที่ไหนได้ไม่ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกแล้วนะคะ
ครับ เออ
คุณผู้ชมในทางการแพทย์แล้วเนี่ยกรณีการเสียชีวิตเพราะอากาศหนาวอย่างนี้เขาเรียกว่า hypothermia ภาวะตัวเย็นเกิน เป็นภาวะที่ร่างกายมีอุณหภูมิลดต่ำเกินไปจนทำให้อวัยวะต่างๆ โดยเฉพาะหัวใจและสมองทำงานผิดปกติไปค่ะ
ครับ
อืมและยิ่งตอนนี้อุณหภูมิลดลงอย่างปัจจุบันทันด่วนด้วยนะคะ
อืม
ต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้อบอุ่นอยู่ตลอดเวลาด้วย
ครับ ก็มีเรื่องที่เขาเตือนนะครับ เรื่องเกี่ยวข้องกับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืม
เพื่อที่จะให้ร่างกายอบอุ่นคลายหนาวนี่นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยทางการแพทย์เขาบอกว่า
ค่ะ
เอ่อ ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้ผู้ดื่มมีความรู้สึกอบอุ่นขึ้นเพียงชั่วครู่ เป็นผลมาจากการที่หลอดเลือดฝอยเนี่ยขยายตัว และเป็นช่องทางระบายความร้อนออกจากร่างกาย ยิ่งดื่มแอลกอฮอล์มากขึ้นเท่าไหร่ ความร้อนก็จะถูกระบายออกจากร่างกายมากขึ้น และจะทำให้อุณหภูมิในร่างกายเนี่ยลดต่ำลงกว่าปกติ เกิดภาวะอุณหภูมิกายต่ำหรือไฮโปเทอร์เมีย
อืม
เมื่อเราหลับไม่ได้สตินะครับ และร่างกายเนี่ยสัมผัสกับอากาศเย็นเป็นเวลานาน ก็อาจจะทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ควรจะหลีกเลี่ยงวิธีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อคลายหนาว
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดดื่มจำนวนมากเกินก็อาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายเป็นผลร้ายมากกว่าผลดีนะ
อืม
อืม
ซึ่งก็รวมถึงของแปลกๆด้วยค่ะอย่างเช่นความเชื่อเรื่องกินการกินหมาดำ
ครับ
อืม
หรือสมุนไพรอะไรที่มันทำให้มีฤทธิ์ร้อนในร่างกายเนี่ยนะคะอันนี้เนี่ยทางการแพทย์ยังไม่ได้มีผลวิจัยออกมาว่ายืนยันว่ารักษาได้หรือว่าทำให้ร่างกายอบอุ่นได้จริงนะคะต้องระวังด้วยค่ะ
ครับ